สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรไอติมสตรอเบอรี่คอลลาเจนนะครับแล้วก็ไอติมองุ่นคอลลาเจนครับวันนี้เราจะมาทำสูตรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ ผลไม้ที่ใช้วันนี้นะครับสตรอเบอรี่แช่แข็ง 400 กรัมองุ่นเคียวโฮครับผมใช้แค่ 400 กรัมนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำองุ่นเคียวโฮนะครับผมมาปั่นก่อนเลยนะครับใส่องุ่นลงไปครับ จากนั้นก็ใส่นมโคหรือว่านมรสจืดนะครับ 400 มิลลิลิตรครับผม นำไปปั่นได้เลย เมื่อปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองสักหนึ่งรอบนะครับเราจะกรองเอาแต่น้ำองุ่นนะครับเราจะไม่เอาเศษของเปลือกองุ่นนะครับผม เมื่อกรองเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนครับ ในส่วนของสตรอเบอรี่เราก็นำไปปั่นเหมือนกันครับผม ใส่นมโคหรือว่านมรสจืด 400 มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็นำไปปั่นเลย เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับสตรอเบอรี่ไม่ต้องกรองนะครับผมต่อมานะครับเราจะมาปรุงรสชาติกันวันนี้พี่บิ๊กจะทำเป็นไอติมคอลลาเจนนะครับทำให้ไอติมของเรามีสูตรใหม่ๆขึ้นมานะครับผมพี่บิ๊กเลือกใช้คอลลาเจนของ FREAHDOZE นะครับเป็นคอลลาเจนแบบฝากด Fresh and Shake นะครับจากเกาหลีขนาด 2,000 มิลลิกรัมมีกลูต้ามีวิตามินซีช่วยในเรื่องของผิวนะครับบรรจุภัณฑ์ก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับไม่โดนแสงมั่นใจว่าได้วิตามินครบแน่นอนครับผมนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ในส่วนของกลิ่นองุ่นเคียวโฮกันไปก่อนนะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะเปิดนะครับแค่กดตรงด้านบนนี้นะครับผม กดลงไปเลย จากนั้นคอลลาเจนของเราก็ออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับใช้ง่ายมากๆเลยครับผม และที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆเลยครับ ในส่วนของกล่องสีชมพูนะครับจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะครับผมหาซื้อได้นะครับตาม 7-Eleven Shopee Lazada สั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับราคากล่องละ15 บาทเท่านั้นครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มด้านบน ใส่ลงไปเลยครับผม จะไปเพิ่มความหอมนะครับให้กับไอติมองุ่นแล้วก็ไอติมสตรอเบอรี่ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่น้ำเชื่อมนะครับ25 มิลลิลิตรทั้ง2เหยือกเลยครับผมใครที่ไม่มีน้ำเชื่อมอาจจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนได้นะครับ นมข้นหวานครับ25 มิลลิลิตรเช่นกัน ในส่วนของสตรอเบอรี่ก็ใส่25 มิลลิลิตรครับผม หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีทั้ง2เหยือกเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็นำไปเทใส่พิมพ์ไอติมได้เลยครับผมเทให้ครบเลยครับ นำฝามาปิดให้เรียบร้อยเลย เสียบไม้ไอติมลงไปให้ครบเลยครับ ในส่วนของไอติมองุ่นเราก็ทำเหมือนกันครับผม จากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซนะครับ เป็นเวลา 6-7 ชั่วโมง หรือใครจะแช่ 1 คืนก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ จากนั้นก็เปิดฝาออกนะครับ ดึงดึงบิดบิดให้พิมพ์ไอติมแยกออกจากแท่งไอติมนะครับ ผมจะได้ดึงไอติมออกมาง่ายๆนะครับ เวลาดึงก็ดึงไม้ไอติมขึ้นมาแล้วก็ดันก้นพิมพ์ขึ้นมาด้วยนะครับผม ในส่วนของไอติมองุ่นก็ทำเหมือนกันครับ หลังจากนั้นก็ดึงออกมาจากพิมพ์ไอติมได้เลย ก็จะได้แล้วนะครับ ไอติมสตรอเบอรี่คอลลาเจนของเราครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับตอนนี้ หลังจากนั้นก็ดึงออกมาใส่จานเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอติมองุ่นนะครับ นี่เลยไอติมองุ่นคอลลาเจนของเรานะครับ จะเป็นแบบ two-tone นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จัดใส่จานได้เลยครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอติมสตรอเบอรี่คอลลาเจนแล้วก็ไอติมองุ่นคอลลาเจนของเรานะครับทำง่ายๆเลยที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันนะครับ รสชาตินะครับ หอมสตรอเบอรี่สดชื่นมากๆเลยครับผม ส่วนไอติมองุ่นก็หอมองุ่นสดชื่นมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ